สวัสดีจ้า สาวเชอมาแล้วค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ สิมารีวิวผักกรอบ เห็นเขากำลังฮิตกันนะคะ แต่ว่าบ่แม่นของเจ้าดังนะคะ เป็น เป็นของไทบ้านธรรมดาเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดก็บ่เคยกินคือกันเนาะค่ะ ผักกรอบว่าซั้น อืม ก็ ก็ใช้ได้อยู่เดะ อันนี้กระเจี๊ยบ แต่ว่าบ่แม่น บ่ทันได้ลองของ อั่น เจ้าดังเนาะ อันนี้ลองของไทบ้านธรรมดาก่อน น่าจะเป็นกล้วยเนาะค่ะ ก็ใช้ได้อยู่เดะ ก็บ่ได้ขี้ร้ายเดะค่ะเนาะ ก็แข็งอยู่เนาะค่ะ แข็งอยู่ อืม อิหยังเนี่ย อืม มันก็บ่แข็งเลย แครอทมั้ง ลืมเทใส่จานเนาะค่ะ แบบเรียว ๆ เลยเนาะ เอาแบบเรียว ๆ เลย อันนี้น่าจะเป็นมันเนาะ มันม่วง อืม แข็ง แข็งโป๊กเลย ยำบ่ได้ดอกเดี๋ยวแข้วแตก อืม แล้วก็ น่าจะเป็นบักขนุนเนาะค่ะ บักขนุน แข็งนิดนึง ไม่แต่แครอทนิดนึง อืม แข็ง มีบักมี่ บักมี่ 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 อืม สรุปอันนี้ละแซ่บสุดค่ะ กระเจี๊ยบ อืม จับเจ็บเจ็บเจ็บ จ้า ตั้งแต่ พอดีมันเป็นกระแสเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้สั่งของเจ้าดังมาเนาะค่ะ เพราะว่าย้านท่าโดน เพราะว่าเห็นเขาเจ้าคิวหลายเนาะค่ะ แต่เห็นบางเจ้าเขาเจ้าก็ว่าสั่งมาจาก ไกลไกลนะ มันแข็ง ก็เลยอยากลองเบิ่ง อันนี้มันห่อละสามสิบห้าบาทเนาะค่ะ ก็เลยลองมารี รีวิวเบิ่งเนาะ บ่มีหยังดอกค่ะ อยากลองชิมซื่อซื่อ เจ้าของก็บ่เคยกินคือกันเนาะค่ะเนาะ จ้ะ จั่งใดก็กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปแหน่เด้อค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย